เป็นเรื่องของพลังงานที่ประเทศเยอรมนีครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รายงานบ่อยมากเลยนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องของพลังงานจากไฮโดรเจนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพลังงานทดแทนที่ทางเยอรมนีเนี่ยทุ่มเทมากๆเลย อีกสิ่งหนึ่งที่เยอรมนีพยายามจะทำขนานกันไปนะครับก็คือการลด การพึ่งพาพลังงานจากแหล่งที่ ไม่เป็นมิตรต่อโลกและล่าสุดครับเยอรมนีได้กำหนดเรื่องของการลดการใช้พลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หมดจดแล้วนะครับตอนนี้ อย่าเรียกตอนนี้เลยช่วงไม่นานมานี้ที่ผ่านมาครับเยอรมนีเนี่ยเหลือโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อยู่แค่สามแห่งครับและเยอรมนีก็ได้ปิดมาลงทั้งหมดแล้วนะครับในวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาครับผม ที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะจริงๆเนี่ยพลังงานนิวเคลียร์นะครับมันเป็นพลังงานที่ต้นทุนต่ำนะครับเราจะได้ไฟฟ้าที่ต้นทุนไม่สูงและมันเป็นพลังงานที่สะอาดครับเพราะมันไม่ปล่อยมลภาวะออกสู่โลกครับแต่จากเหตุการณ์การระเบิดของโรงงานพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะนะครับตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับหลายประเทศทั่วโลกก็เล็งเห็นแล้วว่าแม้เราจะได้พลังงานที่ถูกและสะอาดเนี่ยแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการปนเปื้อนต่างๆเนี่ยมันหายนะเกินกว่าที่เราจะรับไหวครับนั่นก็ทำให้ทางเยอรมนีเนี่ยตัดสินใจเริ่มมาตรการการปิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มาแล้วนะครับตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็เรียกว่าทยอยปิดกันมาหลังจากที่ใช้งานกันมายาวนานมากๆนะครับทยอยไปเรื่อยๆแล้วก็หาพลังงานทดแทนจนตอนนี้สามารถที่จะยุติการพึ่งพลังงานนิวเคลียร์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับโดยสามโรงงานสุดท้ายที่เพิ่งปิดไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นโรงงานของทาง Neckarwestheim นะครับทาง อีซ่า ทู แล้วก็ Emsland ครับผมซึ่งก็ปิดไปอย่างเรียบร้อยนะครับรวมทั้งหมดนะครับทางเยอรมนีได้ปิดเตาปฏิกรณ์ไปแล้ว สิบหก เตานะครับโรงไฟฟ้า สาม แห่งสุดท้ายนี้ที่ผ่านมามันผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนให้กับเยอรมนีในปีที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยป้อนไฟฟ้าให้กับเยอรมนีคิดเป็นสัดส่วนถึงร้อยละ สามสิบจุดแปด เลยนะครับและแน่นอนครับสิ่งที่ต้องทำขนานกันไปก็คือต้องหาแหล่งพลังงานทดแทนและต้องเป็นพลังงานสะอาดครับซึ่งในปี หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเยอรมนีอาศัยพลังงานหมุนเวียนนะครับจากแหล่งที่สะอาดได้ถึงร้อยละ สี่สิบหก ของความต้องการทั่วประเทศนะครับ และอีกส่วนที่ยังเหลืออยู่นะครับเราปิดนิวเคลียร์ไปแล้วคือเรายังเหลือโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินครับซึ่งทางเยอรมนีเขาก็บอกว่าจะปิดให้สำเร็จได้ทั้งหมดภายในปี สองพันห้า ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครับผมจะเริ่มทยอยปิดระลอกแรกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับก็คือยังอีกหลายปีต่อจากนี้สาเหตุนะครับก็เป็นเพราะว่าเรื่องของความผันผวนในเรื่องของค่าพลังงานต่างๆนะครับต้นทุนความมีเสถียรภาพเรื่องพลังงานทำให้เยอรมนีเนี่ยก็เลยต้อง ตัดสินใจนะเก็บโรงไฟฟ้าจากถ่านหินเอาไว้นะครับเป็น อาจจะเรียกว่าเป็นความมั่นคงตัวสุดท้ายแหละแม้ว่าจะมีแผนที่จะปิดแล้วก็ตามซึ่งโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินทุกวันนี้ครับ ป้อนไฟฟ้าให้กับเยอรมนีคิดเป็นสัดส่วนถึงหนึ่งในสามเลยนะครับก็เยอรมนีก็ตั้งเป้าแน่นอนจะต้องหาทางทำให้มีพลังงานทดแทนมาทดแทนเจ้าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากถ่านหินก็ต้องหาสิ่งที่จะมาทดแทนให้ได้นะครับอย่างไรก็ดีเยอรมันเขาก็ยังยืนยันนะครับว่าโรงงานถ่านหินโรงสุดท้ายจะต้องปิดได้ทันไปในปี สองพันสามสิบแปด ครับและต้องใช้พลังงานหมุนเวียนหล่อเลี้ยงในประเทศสัดส่วนร้อยละแปดสิบให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ ครับผม